เย้กราบสวัสดีมากนะครับผมคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะอยู่กับผมปาต้นคนเดิมกับเกมลัทธิน้องแกะอีกแล้วนะครับผมและในวันนี้นะครับผมจะมาพาทุกคนปลดล็อกเป็น skin นี้นะครับผมมันก็เป็น skin ลับที่แบบล็อกเอาไว้อยู่นะครับผมก็เพื่อให้เข้ากับสโลแกนของเรานะลัทธิแห่งขี้โอเค เดี๋ยววิธีปลดล็อกจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่านะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับผมผมแนะนำเลยว่าไอ้วิธีการนี้เราควรทำหลังจากที่ได้ skill ล้างสมองแล้วนะครับผม brainwash นะไอ้พิธีกรรมนี้มันมันจะทำให้เราไม่สูญเสียค่าศรัทธานะครับผมเป็นเวลาสองวันเนาะ ไอ้นี่คือผมทำโดยที่ผมลืมผมลืมว่าผมมี skill ล้างสมองผมไม่คิดว่ามันจะแตกขนาดนี้ดูค่าศรัทธาผมดิเกือบแตก โอเคเดี๋ยวผมมากู้ค่าศรัทธาคืนก่อนเงอ เมื่อเรามีค่าศรัทธาที่เตรียมพร้อมเรียบร้อยนะครับผมล็อกให้เรียบร้อยเนาะจาก skill brainwash ของเราสิ่งที่เราต้องการก็คือครี่ ครี่จำนวนมหาศาลครับคุณให้เราทำการนำครี่ที่เรามีทั้งหมดนะฮะมาทำเป็นเอ่อเมนูนี้นะฮะเมนูถ้วยที่เต็มไปด้วยครี่อันนี้นะฮะผมไม่แน่ใจจำนวนที่ต้องใช้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันในคลิปนี้เลยแล้วกันว่าผมใช้ไปเท่าไหร่เนาะ คือก่อนหน้านี้มันก็มีพวกแบบเป็น side quest ที่ให้ทำไอ้ถ้วยหานี่เรื่อยๆนะครับผมผมก็ทำไปประมาณ ไม่น่าจะเกินห้าเพราะฉะนั้นผมจะตีเป็นห้าไปกลมๆแล้วกันนะครับผมอันนี้ผมมีทั้งหมดสี่สิบอัน บวกอะของเก่าห้าก็เป็นสี่สิบห้านะครับผมมาดูกันว่าเราจะสามารถปลดล็อกไอ้ skin นี้ได้โดยใช้เท่าไหร่นะครับผม โอเคเรานับห้าไว้ก่อนเนาะมาลองกันเลยดีกว่า อันนี้สิบสองถ้วยแรกของเราก็ถ้ารวมกับของอันเก่าที่ผมทำไปก็จะเป็น สิบเจ็ดเนาะ โอเคเรามาดูกันใกล้ครบละ เอ๊ะ อ๋อ อ้าวนี่ไงโอ้โหมาอย่างรวดเร็วเลยนะครับผมอันนี้ จำนวนก็ประมาณนั้นนะครับผมผมทำไปใช้แค่หนึ่งเซตนะครับผมเพื่อให้ได้เป็น skin นี้มาเนาะ skin ที่เข้ากับลัทธิแห่งครี่นะเอาเอาเอาแล้วเอาแล้วไงเอาแล้วเอาแล้วไง แย่แล้วไอ้ยิบป่วยกันเต็มเลย เงี้ยโอ้โหค่าศรัทธา เกยป่วยก็ป่วยค่าศรัทธาก็ลดเย้ ไอ้ skin นี้นี่วิธีปลดล็อกค่อนข้างอันตรายนะครับผมคือ ค่าศรัทธามันจะลดฮวบฮาบนะครับผมแล้วก็จะมีคนป่วยจำนวนมหาศาลนะครับผมถ้า ผมแนะนำอีกอย่างคือให้มีโรงหมอไว้ก่อนนะครับผมโรงพยาบาลเนี่ยไม่งั้นแบบถ้าเกิดมันตายห่าขึ้นมาบรรลัยนะครับผมลัทธิล่มสลาย อันนี้ skin ครี่ของเรา โอเคครับผมเท่านี้เราก็จะได้เป็น skin น้องอุงโกะมาใช้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ถ้าอย่างนั้นคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆเนาะมาสอนปลดล็อกอันนี้เฉยๆถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในลัทธิน้องแกะคลิปหน้านะครับผม แล้วเจอกันใหม่สวัสดีมากจ้าบายจุ๊บ